ลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลากันบ้างเพราะว่าปีนี้เนี่ยสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่สงขลายังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายพื้นที่ก็เลยงดกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันพวกเล่นสาดน้ำต่างๆ มีเพียงแค่กิจกรรมทางศาสนาเท่านั้นภายใต้มาตรการ Covid Free Setting นะครับไปติดตามกันครับ
ครับขณะนี้ผมยืนอยู่บริเวณด่านพรมแดนสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับและด้านหลังของผมคือบรรยากาศการตรวจสอบเอกสารของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่ข้ามฝั่งมาเที่ยวยังฝั่งไทยนะครับและตั้งแต่เช้าตั้งแต่เปิดด่านจนถึงขณะนี้นะครับ พบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่ข้ามฝั่งมาเที่ยวในเทศกาลมหาสงกรานต์ในจังหวัดสงขลาน้อยเกินกว่าที่คาดการไว้ครับ นี่เป็นบรรยากาศบริเวณด่านพรมแดนสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาตั้งแต่เปิดด่านในเวลา 5 นาฬิกาจนถึงเวลานี้พบนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียข้ามแดนมาเที่ยวในเทศกาลมหาสงกรานต์ในจังหวัดสงขลาบรรยากาศไม่คึกคักเท่าที่ควรเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศมาเลเซียที่ยังคงพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องและสำหรับนักท่องเที่ยวที่ข้ามแดนมาต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในเทศกาลมหาสงกรานต์วิถีใหม่สืบสานวัฒนธรรมไทยในจังหวัดสงขลาปีนี้มีเพียงกิจกรรมทางศาสนาคือการร่วมกันตักบาตรและสรงน้ำพระพุทธรูปโดยผู้ที่มาร่วมกิจกรรมทางศาสนาต้องปฏิบัติตามมาตรการ Covid Free Setting อย่างเคร่งครัดโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องแสดงการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ครบ 3 เข็มและในช่วงเช้าวันนี้เทศบาลนครหาดใหญ่จัดกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรและสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์และสรงน้ำองค์หลวงปู่ทวดบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่โดยมีพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่นำคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ส่วนบรรยากาศการสาดน้ำของประชาชนผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารในพื้นที่อำเภอสะเดาเป็นไปอย่างเงียบเหงาโดยเฉพาะร้านค้าร้านอาหารในพื้นที่บริเวณด่านพรมแดนสะเดายังคงเงียบเหงาแม้จะทำการเปิดด่านพรมแดนมาแล้ว กว่า 12 วันก็ตามส่วนในพื้นที่เศรษฐกิจในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลายังคงเป็นไปอย่างเงียบเหงาสาเหตุส่วนหนึ่งเนื่องจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เข้ามาเที่ยวมีจำนวนน้อย
ถ้าตามประเมินตามสายตาถือว่ามีคนลงทะเบียนเข้ามาน้อยมากนะครับ ครับ
พอจะทราบไหมครับเพราะสาเหตุอะไรถึงได้ลงมาน้อย
สาเหตุที่ คือจริงๆแล้วที่ผ่านมาก็ไม่ได้มากนะครับประมาณ ไม่ถึง100คนนะครับน่า จะเป็นขั้นตอนในการลงทะเบียนในการ หลักเกณฑ์ในการที่จะเดินทางเข้ามามากกว่าครับ
และเมื่อวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาร่วมกับจังหวัดสงขลาได้ร่วมกันจัดกิจกรรมงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์เพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีการฉลองปีใหม่ของไทยและงานสงกรานต์ Music Festival 2022 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 12 จนถึงวันที่ 21 เมษายน 2565 เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ และสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิกิจกรรมสาธิตอาหารท้องถิ่น การแสดงพื้นบ้าน การแสดงดนตรีศิลปินชื่อดัง การประดับตกแต่งพื้นที่ต่างๆ เพื่อสะท้อนกลิ่นอายเมืองเก่าสงขลา และเล่าเรื่องเมืองสงขลา ซึ่งจะส่งผลดีต่อการสนับสนุน และส่งเสริมการขึ้นทะเบียนมรดกโลกในเขตเมืองเก่าสงขลา ครับและในช่วงบ่ายของเย็นวันนี้นะครับจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจำนวน 26 คนนะครับที่เดินทางมากับเที่ยวบินปฐมฤกษ์จากมาเลเซียจำนวน1ลำนะครับและทั้งหมดเป็นบรรยากาศเทศกาลมหาสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้จากด่านพรมแดนสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ
ครั